อี พี สิบสอง ในวันนี้ เราจะปลุกสายเลือดเผ่าสกายเปีย และทำภารกิจหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นเลย ผมรีบเดินทางมาที่เกาะทิลบาร์กเพราะว่าผมต้องการเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าสกายเปีย เป้าหมายของผมในวันนี้คือเปลี่ยนเผ่าสกายเปียให้เป็น วี สาม ให้ได้ ผมเลยมาคุยกับลุงกระดูก เพื่อต้องการเปลี่ยนเผ่า เปลี่ยนเผ่าครั้งแรกผมดันได้มิง ที่ตอนอยากได้มิง สุ่มแทบตายแม่งไม่ได้มิง แล้วผมก็ทำการสุ่มเผ่าไปเรื่อยๆ อะไรวะ วนแค่สองเผ่านี้หรือไงวะ หลังจากที่สลับไปมาในที่สุดผมก็ได้เผ่าสกายสักที เผ่าสกายเปียมากับปีกสีขาวที่หลัง ข้อเสียอย่างเดียวคือแม่งเดินโคตรช้า นึกว่าปรับ slow อยู่ ไอ้ห่า หลังจากที่ผมได้เผ่าสกายเปียผมรีบเดินทางกลับมาที่โลกสอง เพราะว่า quest เผ่า วี สอง และ วี สาม มันทำที่โลกสองนั่นเอง ผมเลยรีบมาคุยกับคนที่ Green Zone เพราะว่า quest วี สอง มันต้องคุยกับไอ้คนนี้ แล้วก็เหมือนเดิม มันให้เราไปหาดอกไม้ทั้งหมดสามสี ผมเลยรีบออกตามหาดอกไม้สีแดงก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ผมไปหาทุกที่ไม่ว่าจะเป็นแมนชั่นของฟามิงโก้ หรือว่าข้างๆสะพาน หรือว่าจุดเกิดแรกของโลกสอง ก็ยังหาไม่เจอ แต่เสือกดันมาเจอตรงที่แรกซะงั้น และตอนนี้ผมก็ได้ดอกไม้สีแดงแล้ว แล้วก็ค่ำพอดี ผมก็เลยไปหาดอกไม้สีน้ำเงินต่อ เกาะที่ใกล้ที่สุดคือเกาะซอมบี้นั่นเอง ผมก็เลยวนหาบนหลุมศพ แต่ก็ยังไม่เจอ ก็เลยมาหาข้างล่างแทน เรียบร้อย ผมก็เจอดอกไม้สีฟ้าแล้ว ก็ไวอยู่ หลังจากนั้นผมก็เลยมาตีซอมบี้เพื่อหาดอกไม้สีทองต่อเลย เพราะว่ามันใกล้สุด ตีไปตีมาในที่สุดผมก็ได้ดอกไม้สีทอง ทำไมวันนี้มัน drop ง่ายจังวะ หลังจากที่ผมได้ดอกไม้ครบสามสี ผมก็เลยรีบมาคุยกับไอ้คนเดิม เพราะว่าตอนนี้เราเสร็จ quest วี สอง แล้ว เสียเงินห้าแสน หลังจากนั้นผมก็จะไปทำภารกิจ วี สาม ต่อเลย ภารกิจ วี สาม คือเราต้องไปฆ่าคนเผ่าเผ่าสกายเปียด้วยกันเองอีกหนึ่งคน หลังจากเดินทางตามหาชาวเผ่าสกายเปีย ก็มีคนเข้ามาทักผม เขาบอกว่าผมโคตรเหมือน และผมคิดว่าเขาน่าจะยืนถ่ายรูปกับผมอยู่ ผมก็เลยยืนนิ่งๆให้เขาถ่ายรูป หลังจากนั้นเขาถามผมว่าผมจะไปไหน ผมเลยบอกว่าผมจะไปหาคนเผ่าสกาย พอดีผมทำ quest เปลี่ยนเผ่าอยู่ เขาก็ใจดีเกิน เขาบอกเขาจะไปรีเผ่าให้ผม ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องมันเปลือง ใจดีเกิน เขาจะใช้ fragment รีให้ต่างหาก โอ้โห สุดยอด ผมก็เลยให้เขามาที่เกาะร้อนเกาะเย็นเพื่อหาคน แต่ผมก็ยังไม่เจอใคร ผมก็เลยย้ายไปเกาะต่อไปทันที มาที่เกาะต้นไม้ ก็เลยตระเวนหาคนเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี ผมรู้สึกเอะใจเลยกดแท็บดูเช็คคนหน่อย ปรากฏว่า เซิร์ฟนี้แม่งไม่มีใครแล้วนี่หว่า หลังจากนั้นผมก็ทำการย้ายเซิร์ฟเพื่อไปหาชนเผ่าสกาย ไอเผ่าสกายเปียคนนั้นมันมาที่แมนชั่นของโดฟามิงโก มันมุ่งหน้าไปสู้กับโดฟามิงโก ผมเลยแอบตามไป แต่ผมเจอมันแล้ว ผมจะใส่ skill ใส่มันทันที อ้าว หลังจากนั้นผมก็ทำการย้ายเซิร์ฟอีกรอบหนึ่ง เพราะเผ่าสกายเปียคนนั้นมันออกจากเซิร์ฟไปแล้ว แต่เซิร์ฟนี้ ก็ดันเจอยอดนักกวีซะได้ มาไม่พักเลย ยิงไม่หยุด สุดยอด หลังจากนั้นผมก็ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์อีกรอบหนึ่ง ผมก็ทำการออกตระเวนตามหาคนทันที แล้วผมก็มาหาคนเรื่อยๆ คนนี้ไม่ใช่เผ่าสกาย ไปหาสองคนที่เขากำลังสู้กันอยู่ สองคนนั้นก็ไม่ใช่เผ่าสกาย แต่ผมคิดว่าผมซวยแล้วแหละ โดนลูกหลงแน่นอน หนีดีกว่า เดี๋ยวมันหันมาฆ่าเรา แต่แล้วในที่สุด ผมนั่งรอคนอยู่ที่คาเฟ่ตั้งนาน ผมก็เจอคนชนเผ่าสกายแล้ว ผมเลยไปทำการยืนกดดันเขา แล้วก็ส่งซิกให้เขาว่า มาเจอกันข้างนอกหน่อยเป็นไง และเขาก็ทำการส่งซิกกลับว่าเขาพร้อมดวล ออกไปอีก ออกมาอีก หลังจากที่เขาออกจาก safe zone ผมก็กระหน่ำ skill ใส่ทันที และเขาก็สวนกลับผมมา อาวา และผมก็รู้ว่าเขาเป็นพระนี่วา แต่ก็แล้วไงอ่ะ ผมก็ฆ่าเขาได้ เรียบร้อย ถ้ากับว่าภารกิจตอนนี้ของเราเสร็จแล้ว ผมรีบไปคุยกับคนที่เรารับภารกิจมาทันที ผมไม่ได้รับภารกิจ เพราะว่าผมย้ายเซิร์ฟมา ผมลืมไปรับภารกิจใหม่นี่เอง ผมเลยเรียกเขาออกมาอีกรอบนึง แล้วก็ใส่ skill ใส่เขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขายังปิด พี วี พี อยู่ ผมเลยวิ่งตามเขามาเรื่อยๆ แล้วก็เลยช่วยเขาบวกโฟจิโทระแม่งเลย หลังจากนั้นผมก็บอกเขาว่าผมขอหนึ่ง kill ผมทำ quest อยู่ และเขาก็เปิด พี วี พี ให้อย่างทันที ผมก็เลยตีเขาเลย ต้องขอบคุณเขาจริงๆ ที่เราทำภารกิจเสร็จได้ก็เพราะเขานี่แหละ และผมก็รีบกลับมาคุยกับไอ้คนนี้ทันที แล้วก็เรียบร้อย สองล้าน ผมได้ปีกอันใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม แล้วก็เป็นออร่าสีเหลือง โคตรเท่ หลังจากนั้น ผมก็รีบมุ่งหน้ามาที่โลกสาม มาที่เกาะทิลบาร์ก เพราะว่าผมต้องการฟาร์มหมัดสายฟ้าให้ค่า mastery สามร้อยก่อน ผมต้องการหมัด superhuman อย่างไว เพราะมีแต่ละคนบอกว่าหมัด superhuman มันโกงมาก ผมก็เลยหยิบหมัดสายฟ้ามาฟาร์มทันที ฟาร์มไปเรื่อยๆ คิดว่าฟาร์มกระดูกไปด้วย ฟาร์มมาร์ไปด้วย จนในที่สุดหมัดสายฟ้าผมก็ mastery ครบสามร้อย ผมรีบเดินทางมาที่เกาะกลางทันที แล้วก็มาเอาหมัดคาราเต้มนุษย์เงือก แต่ผมต้องซื้อก่อน เพราะว่าผมยังไม่ซื้อหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่ซื้อเสร็จ ผมก็เอาคาราเต้มนุษย์เงือกมาฟาร์มทันที แต่ฟาร์มโดยการสู้กับแฮนค็อกนะ ผมก็ใช้ skill อื่นไปเรื่อยๆ จนแฮนค็อกใกล้ตาย และพอแฮนค็อกใกล้ตายผมก็เอาหมัดไปต่อย ค่า mastery แม่งเด้งรัวๆเลย ค่า mas ของคาราเต้เด้งมาหนึ่งร้อยหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นผมก็กลับมาฟาร์มที่ไอ้กระดูกต่อเหมือนเดิม เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมสามารถ drop กระดูกได้อีก แล้วมันก็ตีผมไม่โดน ถือว่าฟาร์มง่ายอยู่ และตอนนี้ค่า mastery ของคาราเต้มนุษย์เงือกของผมครบสามร้อยแล้ว ผมเลยรีบเดินทางไปที่เกาะเดิมเพื่อมาซื้อหมัด superhuman นั่นเอง แล้วก็เสียตังค์อีกตั้งสามล้าน ทำไมเสียตังค์บ่อยอย่างว่าวันนี้ ผมก็เลยรีบเอาหมัด superhuman มาฟาร์ม mastery ทันที กะว่าจะฟาร์มให้ครบสาม skill เลย เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าหมัดนี้มันโกงสุด เลยอยากรู้ว่ามันโกงแค่ไหน แต่อย่างแรกที่ผมรู้เลยนะ หมัดนี้แม่งตีโคตรเร็ว ผมเลยอย่างชอบเลย ผมก็ทำการฟาร์ม mastery ไปเรื่อยๆ รับ quest รับเงินไปด้วย แล้วผมก็ไปเก็บกล่อง แต่แล้วผมก็ได้แก้วน้ำเรียกอินดรามาอีกแล้ว เอาว่ะ หลังจากนั้นแผนผมก็เปลี่ยน ผมก็เลยคิดว่าหลังจากที่ผมฟาร์ม mastery จนเต็ม ผมจะลองไปบวกกับอินดราหนึ่งหนึ่งโดยใช้ผลสายฟ้าแล้วก็ superhuman ดู และตอนนี้ mastery มันก็สามร้อยสามสิบแล้ว อินดรารอก่อน ผมก็เลยทำการเหยียบปุ่ม ครบทั้งสามปุ่มเรียบร้อย ทำการสุ่มผลหน่อย เทคนิคของผมก็คือวนรอบคนสุ่มทั้งหมดห้ารอบ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายขนสายฟ้า แล้วก็เข้าไปสุ่มทันที และผลที่ผมได้ก็คือ คือ ผลบอม โอเค สูตรนี้อย่าไปใช้นะ แล้วผมก็ทำการมาเรียกอินดราทันที มันยืนอยู่นั่นไง ผมก็ทำการเปิดมันด้วยผลสายฟ้าเหมือนเดิม มันพยายามโจมตีใส่ผม แต่ผมหลบทัน ไม่ได้แดกหรอก ผมก็ใช้หมัด superhuman ทำให้มันพุ่งออกไปไกลนอกปราสาทเลยทีเดียวเชียว ผมก็ตามมันซ้ำมัน ผมก็สู้กับมันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้พลังของหมัด superhuman แล้วก็ผลสายฟ้า แต่คือข้อเสียของผลสายฟ้าคือมันชอบยืนอยู่เฉย ทำให้อินดรามันใช้ skill ใส่เราโดน นี่แหละแม่งโคตรไม่ดีเลย ผมก็สู้กับมันแบบนี้ไปเรื่อยๆ หมัด superhuman แม่งของโคตรดี การต่อสู้กับอินดราเป็นไปด้วยความยากลำบาก ผลสายฟ้าข้อเสียมันเยอะเกิน สู้ไปตายไป สู้ๆถอยๆ แต่ข้อดีคือผมใช้เผ่าสกายเปียทุกครั้งที่กด skill เลือดมันรีไวมาก พอใกล้ๆตายแล้วกด skill ทำให้เลือดเราเด้งกลับมาเกือบครึ่งหลอดเลยทีเดียวเชียว แต่ก็ยังสู้กับอินด้าไม่ไหวอยู่ดี ผมเลยหนีเข้าไปในห้องโถง แต่ skill ของอินด้าแม่งไกลเกิน ผมตายแก แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ออกมาสู้กับมันต่อ แต่แล้วผมก็พบว่าทำไมรอบๆตัวมันสว่างจังวะ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน แสงมันแยงเข้าไปดวงตา มองนานๆที่ตาจะบอด ผมบอกตามตรงเลยนะ ถ้าไม่ใช่ผลพระแม่งหนึ่งหนึ่งกับอินด้าไม่ได้แน่นอน ผมวิ่งหนีไปหาแสงสว่าง แต่แสงสว่างก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ ตายเกิดใหม่ สามสี่ รอบ แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ ใช้ skill ใส่อินด้าไปเรื่อยๆ แต่แล้วอินด้ามันก็หายไป หายไปพร้อมกับแสงสว่าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าไม่ใช้ผลพระ อย่ามาสู้กับอินด้า มันเสียแก้วฟรี